สวัสดีจ้า เก๋บ้านสวนดอกไม้ USA ด้วยจ้า มื้อนี้ลุงโจเราตัดหญ้าจ้า ตัดหญ้าเสร็จแล้ว เราก็สิพาเก็บหมากแอปเปิลจ้ะเห็นบ่จ้า แอปเปิลต้นหลังบ้านดกดกเลยจ้าพวก นั่นล่ะ เราบอกว่าฉันตัดหญ้าเสร็จแล้วฉันสิพาคุณเก็บหมากแอปเปิลว่าที่เพิ่นว่าจั่งซั้นเนาะ เราตัดหญ้าเรียบร้อยแล้วก็สิได้ถึงเวลา เก็บหมากแอปเปิลแล้วจ้ะ ต้นนี้ดกแฮงเลยจ้ะพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ ดกคักดกแน่อีหลีจ้ะต้นนี้ให้เป็นที่หนึ่งของปีเลยจ้ะ ให้เป็นที่หนึ่งของปีที่ดกเลยจ้ะ ดกกว่าทุกต้น หาใบก็สิบ่นั่นแหละจ้ะมีแต่หน่วยพู้นเห็นบ่
สวัสดี
เก็บจ้าเก็บเก็บดกคักดกแน่ สิแล้วบ่จ้ะมื้อนี้ หลายคัก เอ้า เก็บไปนำกินไปนำ หลายคักค่ะหลายแฮงตัวนี้ ดกดกที่สุดเลยจ้ะ ดกคัก อันนี้เดี๋ยว fall down you pick some เด้อเดี๋ยวเบิ่งแหน่ สิเก็บต่อเลยจ้ะนี่ เบิ่งความดก เอาเก็บต่อเด้อจ้ะเก็บต่อไม่รอแล้วนะ เอาเหยียบขึ้นทั้งหลังรถกอล์ฟจ้ะ <laughs> ระวังด้วยจ้ะ be careful เด้อ
อุ้ย
<laughs>
Can't look up because I got branches in the back.
เอ๊ะ มาบัดทีนี้ทางนี้บัดทีนี้ เว้ากันกับแฟนจ้ะว่าอันนี้คือสิเฮ็ดแห้งแซ่บ อบแห้งอะนะคะเพราะว่ามันมีส้มมีหวาน หลายคักหลายแน่หลายกะจ่มเนาะ ดกกะจ่มบ่ดกกะจ่มบัดนี้ ดกโพดกะจ่มบ่ดกกะจ่มจักสิเอาคำใดเนาะ หน่วยนี้ใหญ่ๆจ้ะเบิ่งแหน่ มันดกหลายจ้ะมันก็เลยสิให้มันใหญ่ติมันใหญ่คักๆมันบ่ใหญ่ บางหน่วยก็น้อยเพราะว่ามันดกหลาย มันแย่งอาหารกันเนาะ บางหน่วยก็ใหญ่บางหน่วยก็คือจั่งน้อยๆจ้ะ กิ่งใดง่าใดมันหน่วยบ่หลายมันก็ใหญ่กิ่งใดมัน หน่วยดกมันก็บ่ใหญ่มันญาดอาหารกันเนาะ แย่งอาหารกัน ดกหลายจ้ะ จั่งซี้จ้ะ If have some bees <laughs> I will oh my god.
Oh. <laughs>
ดกคักดกพูด คักดกแน่จ้ะเบิ่งดู โอนโตนเอ็นเต้นจ้ะโอนโตนเอ็นเต้น หลายคัก มื้อนี้บ่ใครผึ้งหลายปานใดจ้ะมื้อนี้บ่ค่อยมีผึ้งเพราะว่าลมมันแรงบุมันสิ เลยบ่อยู่ติ เก็บต่อจ้ะเก็บไปเรื่อยๆเก็บต่อเก็บไปเรื่อยๆมันหลายโพด จนขี้คร้านเก็บแล้วจ้ะ หลายๆก็ได้ ดกคักดกแน่จ้ะดกคักดกแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ต้นหลังบ้านดกแฮงต้นนี้ให้เป็นที่หนึ่งเลย ที่หนึ่งของปีนี้เลยจ้ะดกคัก กิ่งใดก้านใดมันดกหลายมันก็หน่วยบ่ใหญ่เด้อจ้ะ มันญาดอาหารกันเนาะแต่ว่า เอาจ้ะนี่อันนี้ต่ำๆ เบิ่งได้จ้ะ หลายคักบ่ มันสิเป็นมันสุกแล้วเด้อจ้ะนี่ แต่ว่ามันสิบ่เป็นสุก อัน เบิดหน่วยเด้อจ้ะ มันสิเป็นจั่งซี้ นี่สิเป็นจั่งซี้ แต่ว่าสุกแล้ว เพราะว่ามันแอปเปิลมันบ่คือกันเนาะ บางพันธุ์ก็สีแดง แดงทั้งหน่วยจั่งซี้นะคะ อันนี้อยู่หลังบ้าน อันนี้ก็สิ แบบนี้ก็มีจ้ะ อันนี้เพิ่งปลูกได้ 3 ปีนี่แหละวะนี่ อันนี้ก็สิอีกพันธุ์หนึ่ง อันนี้สิได้ เว้ย โยนถิ่มอีแม่ อันนั้นเผิ้งไหมจ้ะ เบิ่งเด้อ ให้เบิ่งเผิ้งเด้อ เบิ่งเด้อ เบิ่งแหน่ มันนำเจ้านี่ปวดขนาดเด้จ้ะนี่ นี่ เบิ่งดูผัว ข้อยถืกตอดแล้ว ปวดว่าซั่น ปวดตุบๆ จั่งซี้ อันต้นน้อยๆ นี่จ้ะนี่ มันปลูกมาได้ 3 หรือ 4 ปีนี่แหละจ้ะ ต้นนั้นแต่โดนแล้ว ต้นนั้นบ่แม่น 10 กว่าปีแล้วบ่ ต้นนั้น ต้นที่ตุ๊ข่อยเก็บอะ เบิ่งแหน่มันโลนถิ่มนำพุ้น อันนี้ก็อีกพันธุ์หนึ่ง ซิมเบิ่งก่อนอันนี้ อันนี้สิหวานจ้ะ บ่มีรสส้มเลยพันธุ์นี่ หวานบ่มีรสส้ม แต่ว่าอันที่เก็บดกๆ นั่นสิเป็นหวานอมเปรี้ยว อันนั้นข้อยว่าสิ อันต้นที่ข้อยเก็บนี่หวานอมเปรี้ยว ข้อยคิดว่าอบแห้งนี่สิแซ่บเลย เพราะว่าอบแห้งนี่ถ้าสิหวานจืดน่ะมันบ่แซ่บเด้อจ้ะ มันต้องอมเปรี้ยวจักหน่อยมันจั่งสิแซ่บ อันนี้ พันธุ์นี่ นี่ล่ะ อันนี้สิเฮ็ดไอ้อบแห้งแซ่บ โอ้ย อยากอบแห้งหรอไปให้ทางเมืองไทยเฮากินเนาะ อยากให้กินเบิ่งเด้อจ้ะ หมากแอปเปิลบ่มีสารพิษ บ่ได้ฉีดยาฉีดหยังนี่ อยากแบ่งให้กินจ้ะ เว้าซื่อๆ เพราะมันหลายคัก เจ้าของกินบ่หวาดบ่ไหว มาจ้า บัดทีนี้ หน่วยได้สูงก็ใส่ตะกร้อจ้ะ ตะกร้อสอย เอา จั่งใดเนาะ บัดทีนี้เนาะ
หนึ่ง
โอ้ย หนอ
หนึ่ง
Oh, maybe something like this, I think.
มา
Like this, right? Oh, I got it.
Oh.
เป็นแล้วจ้ะ เป็นแล้ว บางใดเฮ็ดผิดทางจ้ะ โอ้ย ตาย
Maybe. หมดแล้ว Show me.
โอ้ยเนาะ อยากเสกหมากแอปเปิ้ลเป็นหมากทุเรียน เป็นหมากเงาะ เป็นหมากมังคุด เป็นหมากเขียบจ้า โอ้ย เว้าแล้วก็อยากกินข้าวกับบักเขียบเด้ นึกอยากแนวเจ้าของบ่มี แอปเปิ้ลบ่อยากดอกจ้ะ บ่อยาก เอา สิถอยรถกอล์ฟเลยจ้ะ สิมาฝั่งนี้บัดทีนี้ เก็บไปเรื่อยๆ จ้ะ เก็บต่อ สิแล้วบ่พูดแล้วมื้อนี้ โพดกับโพดอีหลีเด้อจ้ะ ต้นนี้ โพด ปีนี้ดกหลาย สิบ่แล้วดอกจ้ะ ก็สิเก็บตรงนี้ก่อน สิมืดแล้ว สิเก็บตรงนี้จักหน่อยก่อน พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อ แล้วแล้วจ้ะ มื้อนี้แล้ว มื้อนี้เด้อจ้ะ เบิ่งแหน่ ข้อยคิดว่าสิประมาณ โอ้ย 60 โลได้พุ้นล่ะจ้ะ เพราะว่าถุงหนึ่งมันก็ใหญ่กว่าถุง 10 โล เมื่อยกันแล้วจ้ะ มืดแล้ว พุ้นยังเห็นบ่จ้ะ ขนาดเก็บ ยังอยู่จ้ะ เห็นบ่ ยังบักหลายหนึ่ง เอา เมื่อยกันแล้วจ้ะ ไปก่อนเด้อจ้ะเด้อ พ้อกันใหม่